สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจ Drawing Code อยู่นะครับรวมไปถึงห้องเรียนของ Revit วี พี วันนี้มีคำถามนะครับจากคลาสเรียนของ Revit วี พี นะเกี่ยวกับเรื่องการทำพื้นต่างระดับนะครับ ก็จะมีพื้นที่เป็นพื้นระดับ แล้วก็มีคานลดระดับด้วยนะฮะสองแบบเนาะเอาเอาเอาพื้นก่อนนะครับ เอาพื้นก่อน พื้นที่เราเจอในลักษณะนี้นะครับเนาะใน Revit ทำยังไงนะจริงๆการทำงานบน Revit เนี่ยนะครับ มันง่ายอย่างคาดไม่ถึงเลยแหละนะฮะเเราเซตพื้นนะครับเราเซตพื้นหนึ่งพื้นขึ้นมาก่อน ปรากฏว่าพื้นต่อไปนะครับ พื้นที่ผมเซตตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นพื้นที่ผมเซตขึ้นมาใหม่นะครับ ผม duplicate ขึ้นมาเลยเป็นความหนา ยี่สิบ นะโดยการปรับ structure ให้มีความหนาอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็คือ สองร้อย มิลนะครับ โอเคไหมนะส่วนพื้นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมจะเซตให้มีความหนาน้อยลงมานะครับ ก็คือ สิบ เซนแล้วกันนะฮะเลือกพื้นเหมือนเดิม ไปที่ Edit Type นะครับ Duplicate ตั้งความหนาเป็น สิบ เซนครับเป็น หนึ่งร้อย มิล จากนั้นเราก็เซตพื้นนะครับใน Area ที่ต่อเนื่องกันนะครับ กด Finish นะอ่ะคราวนี้ผมเอา section ตัดเลยนะครับ คือตอนนี้พื้นมันเท่ากันอยู่ ถ้าเราต้องการให้พื้นตรงนี้มัน drop ลงนะครับ เราก็ set up อ่ะทำไมผมถึงบอกว่ามันเท่ากันนะอันนี้ผมยังไม่ได้เช็คด้วยการ section นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวของคำสั่ง spot elevation เช็คให้ดูเลย เห็นไหมพื้นสองอันนี้ต่อให้ความหนาไม่เท่ากัน แต่ระดับพื้น on top เนี่ยมันเท่ากัน มันศูนย์ศูนย์เท่ากันนะครับ เพราะตอนนี้เราเขียนอยู่ที่เลเวลหนึ่งถูกไหมฮะถ้าผม set up นะครับ ให้ตัวของพื้นชิ้นที่สองที่ผมเขียนขึ้นมาเนี่ย มัน drop ลง ห้า เซนนะครับ ผมจะ set up ไปที่ความสูงของ height offset นะฮะ ลบไปนะครับศูนย์จุดศูนย์ห้า โทษทีผมหน่วยหน่วยเป็นเป็นมิลนะเนาะ คือลบไป ห้าสิบ นะครับโทษที ลบ ห้าสิบ มิลนะสังเกตดูว่าค่าของ spot elevation เนี่ย มันก็จะ show up เป็นลบลงไป ห้าสิบ คือมัน drop แล้วนะครับจริงไหมตัด section ดูครับซูมเอาเข้าไป เราจะเห็นว่าพื้นตัวนี้มัน drop แล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ set up ให้พื้นเนี่ยมันมีความหนาสัก สิบห้านะครับ มันจะได้เคลียร์แล้วลงนะครับผมเซตความหนาของพื้น สิบห้า เซนเลยนะ duplicate ขึ้นไปใหม่นะครับ ห้าสิบ เนาะ แล้วก็ทำการ rename เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเลยนะครับ ได้จำง่ายดี โอเค ก็จะกลายเป็นพื้นต่างระดับครับเดี๋ยวผมเอา Spot Elevation จับนะ ศูนย์ ศูนย์ และลบลงไป ห้าสิบ มิลถูกไหมครับ พื้นต่างระดับแล้ว ถ้าต้องการให้มันเป็นรูปแบบเหมือนกับ งานแบบที่ show up มาเนี่ยนะครับเนาะเป็นชิ้นงานต่อเนื่องนะก็สามารถจอยได้นะครับจอยได้เลยนะครับ เเวลาจอยจอยแบบนี้ จอย จอยกันได้เห็นไหมครับ หรือถ้าต้องการที่มันซ้อนเกยกันสมมติว่า อย่างในภาพเนี่ยมันมีการซ้อนเกยกัน อาจจะ drop ลงมา สิบ เซน อ่ะ drop ลงมา สิบ เซนก่อนก็ได้นะครับ เอ่อ ไปเลยลบหนึ่งร้อย drop มา สิบ เซนถูกไหม จากนั้นก็ อาจจะ set up พื้น เกยเข้าไป ได้เหมือนกันเห็นไหม นะครับ ก็จะเหมือนกับรูปแบบของอ ที่ทางผู้เรียนอยากได้เลยนะครับเนาะ เห็นไหมหลักการเดียวกันนะครับ จะเซตเป็นสองเท่า ก็ set up ตามความหนานะ ความหนาเท่าไหร่ก็จะเซตเป็นเกยเป็นสองเท่าก็ set up ได้นะครับ นี่คือการเซตพื้นต่างระดับเนาะ นะ ถ้าจะ set up rebar กันตอนหลังก็ไปปรับคุณสมบัติของพื้นให้เป็น structure ซะติ๊ก นะครับ มันก็จะใส่ rebar ได้ เวลาเราคลิก section จะมี rebar ให้เราใส่ เห็นไหมนะครับ โอเค ต่อไปไปดูรูปแบบอื่นกันครับ อันนี้เป็นคำถามคุณชานุนเหมือนเดิมนะฮะ เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่อง ของคานบ้างนะครับ เป็นคานนะ อันนี้เป็นคาน มันจะจะไม่เหมือนกับตัวแรกนะครับที่เป็นพื้นเนาะ มีคานสองรูปแบบเลย คานแรกเลยเป็นคานลดระดับนะครับ กับ อีกอันนึงก็เออจริงๆมันเป็นลดระดับทั้งคู่แหละนะ แต่มันเป็นการลดระดับคนละแบบนะ แบบแรกเลยก็คือเป็นแบบเกยเลย เกยทับกันเลยสองเท่านะครับ ก็คือสองที แบบที่สองเนี่ยก็คือมีการ เอ่อเขาเรียกว่ามีการทำลักษณะเหมือนกับคล้ายๆ เอ่อ ผมจะเรียกว่าอะไรนะฮะ เหมือนคล้ายๆการทำ slab นะ การทำ slab ของของ Revit นะครับ ก็คือมันจะเป็นเทคนิคการทำ slab นั่นแหละนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ ว่าคานที่ใช้เป็นคานแบบไหน อ๋อ ลดระดับหลังคาเป็นสองเท่า อืม โอเค นะครับ เอา เอา เอาตัวแรกก่อน ตัวแรกเลยที่เราเรียกมันว่าคานนะครับ ที่มีการลดระดับเนาะ เดี๋ยวผมเซตคานสองเบอร์ขึ้นมาก่อน ก่อนอื่นเลยผมต้องเซตในส่วนของ plan view ที่เป็น structure plan ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันมีแต่ floor plan เท่านั้นนะครับ วิธีการ set structure plan ก็คือไปที่ view ครับ เลือกไปที่ plan view แล้วก็เลือกไปที่ structure plan นะครับ มันจะมี level plan ของด้าน structure อยู่ ดึงออกมาให้หมดเลยนะครับ พอเรากด open แล้วเนี่ย ตัว structure plan จะถูกดึงเข้ามาใน project browser ครับ เห็นไหม เราคลิกเข้าไป นะครับ กด open อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ อันนี้ผมขออนุญาตลบนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเซตคานขึ้นมาใหม่นะครับ คานที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นสองตัวนะครับ ตามรูปแบบเลยนะ เป็นคานคอนกรีตธรรมดานี่แหละนะครับ วิธีการก็คือไปที่ structure ครับ เลือก beam นะครับ แล้วก็เลือกคานที่เป็นคอสลอถ้าไม่มีก็โหลดเข้าไปนะครับ ไปเลือกอตัวคานคอสลอ structural framing เนี่ย อ้าวคลิกผิดอีกคอลัมน์ framing นะครับ มันจะมีคำว่าคอนกรีตอยู่เห็นไหม ให้เราเลือกอตัวของคานคอนกรีตนะครับ จริงคานคอนกรีต เเป็นลักษณะตัวนี้ก็ได้นะฮะ เนาะจริงๆมันมีคานแบบแบนนะ เดี๋ยวนะขอดูก่อน ไปไหนหมด คาน precast เอ่อ precast solid flat slab เอ่อ คอนกรีตนี่มีน้อยมาก นะฮะ ค่าธรรมดาก็ได้เอาตัวเอาตัวธรรมดามาใช้นะครับ เนาะ คอนกรีตธรรมดาแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวผมเซตรูปแบบตามนี้เลยนะครับ ก็คือ เซต ตัวคานนะครับ ขึ้นมาใหม่แล้วกันนะไม่ยุ่งกับของเดิม duplicate ใหม่ครับ เซต แปดร้อยคูณสี่ร้อยแล้วกัน นะครับสลับกันเนาะ เอาแปดร้อย ความหนาสี่ร้อยเป็นความสูงนะครับ โอเค นั้นผมก็ทำการเขียนคานลงไป นะ คานชิ้นที่หนึ่งนะครับ คราวนี้คานชิ้นที่สองผมต้องการจะลดระดับลงไป ผมยังเขียนคานต่อเหมือนเดิมนะ เขียนต่อจากตัวเดิม นะ แต่ชิ้นมันจะต่อกันนะ เห็นไหมชิ้นมันจะต่อกัน ที่มันอ่านค่าดูแล้วมองเผินๆเนี่ยเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันเพราะวัสดุมันเป็นตัวเดียวกันครับ นะครับ มันก็เลยจะ merge เส้นให้เลย แต่จริงๆแล้วมันคนละ step เนาะ มันสามารถที่จะดึงได้นะครับ เราก็ใช้คำสั่งอะไรครับ section เนาะ section นี่ชัวร์สุดนะ เอา section ตัดกลางเลย มันจะมีชิ้นคานนะครับ ที่เราเขียนเพิ่มเติมขึ้นมาใช่ไหมครับ ถ้าตัดจาก reference รูปที่เราได้มาเนี่ย ผมทำตัวล่างก่อนนะ ก็คือจะต้อง drop ลงไปนะครับ ระดับหนึ่ง ผม set up คานนะครับ ให้ drop ลงไปครับ ซึ่งตอนนี้ค่า z value เนี่ยเป็นศูนย์นะผมให้ drop ลงไปสักหนึ่งร้อยแล้วกัน เห็นไหม โทษทีนะครับ มันต้องติดลบนะ ถ้า drop ต้องติดลบ เอาชัดๆหน่อยนะครับ เอาสักสองร้อยแล้วกันเนาะ คราวนี้การเกยหรือการสอดคานเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดที่ประสานกันเป็นสองเท่าของความหนาพื้นของความหนาคานนะ ตอนนี้คือคานเรามันมีความหนาที่สี่ร้อย สองเท่าของความหนาคานก็คือประมาณแปดร้อยนะครับ เพราะนั้นผมก็จะ move ตรงนี้เข้าไป แปดร้อย แปดศูนย์ศูนย์ enter นะครับ ส่วนตัวบนนี้ cantilever ยื่นออกมานะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นรูปแบบของคานแล้วนะครับ หรือถ้าเรากลัวไม่ชัวร์เราเอา reference เนี่ยจับนะครับ pick line ใส่ความหนา แปดร้อย กลับมา เราก็จะได้ระยะของ สองทีของความหนาของคานเห็นไหมครับ merge เรียบร้อย ดู ทรี ดี view ก็จะเป็นคานที่ลดระดับเนาะโอเคไหมครับนะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นส่วนของคานที่เเราเรียกว่าเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะขอดู reference หนึ่งนะครับนี่ก็คือสามเหลี่ยมแบบนี้นะเจ็ดร้อยเป็นอย่างน้อย คือส่วนใหญ่จะคานพวกนี้จะเป็นคานเหมือนคานคอม้านะครับ ซึ่งอาจจะต้อง set shape แบบนี้ก่อนใช่ไหมฮะ แล้วก็ถึงจะสามารถใส่ rebar ใส่เหล็กได้นะครับ เอาล่ะนะครับ เราก็เซตระยะตามนี้เลยครับ เจ็ดร้อย เป็นอย่างน้อยเนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่ง เท่านะครับ ผมก็ไปที่ตัวของ section เหมือนเดิมนะครับ แปดร้อย หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งร้อย ใช่ไหมฮะ จริงๆมันบอกว่า เจ็ดร้อย นะ เพราะนั้นเราดึงเข้ามาหน่อยก็ได้ครับ เจ็ดร้อย เป็นอย่างน้อยใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงเข้าไป หนึ่ง เมตรเนาะ เอ่อ alignment เอาไม่ต้อง alignment นะฮะ copy เส้นออกไป เจ็ดร้อย บวกอีก สามร้อย โอเค มันก็จะเป็นระยะที่เราจะสามารถวางตัว fill ได้ใช่ไหมครับ คราวนี้ไอตัวเหล็กเนี้ยเราก็ดันเข้าไปให้มันอยู่ใน reference ซะนะครับ ส่วนระยะสามเหลี่ยมตรงบริเวณนี้นะครับวิธีการเขียนเนี่ยจริงๆมันใช้ไอตัวนี้ได้นะครับ ตัว slab เดี๋ยวผมปรับไปที่ตัว top ข้างบนก่อนเนาะ slab เนี่ยเวลาที่ใช้เนี่ยนะครับโอเคนะครับ ก็ส่วนคานที่มีการปาดเฉียงด้านใต้เนี่ยนะครับพอดีผมจำวิธีการผิดนะอาจจะไม่ได้ใช้เป็น slab นะครับ เพราะนี้มันใช้กับพื้น slab นะส่วนคานที่อ่านคุณสมบัติเป็นคานนะพอดีเพิ่งมาดูตรง title ว่าเขียนเป็นคานนะครับ ก็เลยจะทำเป็นลักษณะของคุณสมบัติของคานแล้วกันเนาะนะครับ ในคานที่มีลักษณะการปาดเพ่ด้านล่างเนี่ยเราก็จะต้องใช้วิธีการเขียนคานเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราอาจจะต้อง draft นะวิธีการของผมก็คือผมจะไปที่ section ที่ผมทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เอา detail line เนี่ย draft นะครับ ไปที่ annotate เลือก detail line ตอนนี้คือผม draft ไปแล้วนะครับ ก็คือ draft เป็นสามเหลี่ยมไว้นี่แหละไม่ง่าย draft ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำการ Control C เก็บไว้นะครับ จากนั้นไปเปิด Family ขึ้นมา เลือก Matrix Profile นะครับ เลือก Matrix Profile Family ปึ๊บนะครับ แล้วก็ Control V ลงไปเนาะให้ move นะครับ จุด origin กด constant นะครับ อยู่กึ่งกลางเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ เอาจุดไปอยู่ตรงจุดตัดตรงกลางที่เป็น origin เลยนะครับ จากนั้นแล้วก็โหลด into project เข้ามานะ อันนี้คือผมทำเตรียมไว้แล้วนะครับ ขออนุญาตเพื่อความรวดเร็ว คือผมเตรียมไอ้เจ้าตัวของโปรไฟล์นี้ไว้แล้ว อันนี้ผมลบทิ้งก่อน ผมตั้งชื่อว่า เป็นตัวโปรไฟล์เบอร์สามนะครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟล์งานนิดหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขียนโปรไฟล์ทิ้งไว้แล้วนะครับ แล้วก็โหลด into project เข้าไปนะครับเรากลับไปที่โปรเจกต์กันนะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์เนี่ยเราจะเขียนโดยการใช้คำสั่งการเขียนลายธรรมดานะครับ เปิดตัวของ wireframe ไว้ก็ได้นะครับได้ดูง่ายๆ จากนั้นแล้วก็ใช้คำสั่ง structure เลือก beam ครับ มันจะมีตัวที่เราเขียนเป็นสามเหลี่ยมไว้นะครับ เราก็ draft ชิ้นงานให้ครบ draft ครบแล้วนะครับ เช็คเช็คชิ้นงานด้วยนะครับ ว่าชิ้นงานลงตามที่เราต้องการไหมนะ ถ้าไม่ลงก็ลองลองเช็คอีกทีนะครับ ลองเช็คการเขียนอีกทีหนึ่งไปที่ตัวของ beam นะครับ แล้วก็เขียนตัวของโปรไฟล์งานที่เราต้องการจะ merge รวมกันนะครับ จากนั้นแล้วไปที่ section สองค่ะ crop อีกทีหนึ่งงานอาจจะค้างอยู่ที่พื้น มีงานค้างอยู่นะครับ ปรับเป็น ซี ทู เลย move ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยลงมาข้างล่างครับ move ปลด constant เลือก disjoint นะครับ แล้วก็ move มาแปะตรงข้างล่าง เห็นไหมจะ merge ให้พอดีเลยนะครับ ส่วนความยาวเนี่ยตรงกับชิ้นงานอีกฝั่งหนึ่งไหม เดี๋ยวเราต้องทำการปรับขนาดของตัวหน้าคานให้มันลงล็อกนะเรียบร้อยนะครับ ดูที่รีวิวครับ เห็นไหมเป็นชิ้นเดียวกันละ ก็จะเป็นรูปแบบตามที่ทางคุณชนนท์อยากได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับติวเตอร์นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูติวเตอร์ต่อไปนะครับ พอดีมีอีกท่านหนึ่งถามมา เอ่อ ท็อปปิ้งที่วางบนพื้น Precast ควรเขียนจากอะไรนะครับ ผมเขียนชั้นหนึ่ง แต่พอเปิดชิ้นงานที่ชั้นสองมองไม่เห็นนะครับ อ๋อ โอเค อ่า อันนี้เป็นเรื่อง view range นะ เดี๋ยวนี้ผมตอบอีกทีแล้วกันนะครับ อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ โอเค ครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณคำถามดีจากห้อง Revit วี ไอ พี ด้วยนะครับ คุณชานนท์เยี่ยมมาก โอเคครับ